โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันหน้าคอมพิวเตอร์ผมแล้วเนาะ อันนี้ทั้งหมดนี่ก็คือภาพที่ถ่ายมาจากวันที่ไปชิชิบุมานะครับ เมื่อวานแหละนอนพักสักวันหนึ่งก่อน แล้วค่อยตื่นมาทำต่อนะครับ โอเค อันนี้คือภาพที่ถ่ายจากสถานีโยริอีนะครับ กับ Apple ProRaw เนาะที่เห็นนะครับ คือใครที่เห็นภาพ texture มันแบบดูวุ้นๆเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องปกติของ Apple ProRaw นะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำไม่มากนะครับ เดี๋ยวจะ crop เป็น สองต่อสาม ก่อน เพราะว่าผมชอบ สองต่อสาม มากกว่าเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก Mask เป็น brush นะครับ มันอัปเดตใหม่เนาะ มึนๆนิดนึง แล้วก็ตรงป้ายสถานีแปะลงไป ลดไฮไลท์ลงมาหน่อยครับ ก็เห็นชื่อสถานีมากขึ้นแล้วเนาะโยริอีถ้าแต่งลงเฟซก็ประมาณนี้ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าอยากแต่งเพิ่มนะครับ จริงๆภาพนี้เนี่ย ผมจะชอบน่าจะเป็นขาวดำน่าจะดีกว่านะ เพราะว่านี่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีสีสันอะไรในภาพมากมายเนาะ หรือว่าเราจะ crop ให้เป็น สิบหกต่อเก้า ก็ได้นะครับ อะไรแบบนี้ แต่ว่า Apple ProRaw เนี่ยคือเอามาปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเรื่องสีสันเยอะเลยนะครับ เพราะว่า Apple จัดการตัวสีใน Apple ProRaw ให้หมดแล้วนะครับ ไม่เหมือน RAW จากสมาร์ทโฟนตัวอื่นนะ ก็เอากลับไปเป็น Apple ProRaw ก่อน แล้วก็จริงๆเนี่ย preset Lightroom ด้านซ้ายมือเนี่ย ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมาก โอ้ยนี่สวยวะเนี่ยครับ กดปุ๊บ สวย แทบจะสวยเลยนะครับ ถ้าไม่ Pixel Peeping ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเป็นนี่ก่อน โอเค อย่างภาพนี้สมมติผมจะเป็นขาวดำนะครับ ก็คือประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ export ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมา อันนี้นากาโทโร่นะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้อยู่ในตัววิดีโอก่อนหน้านี้เนาะ ดูจากภาพนะครับ ถ้าสงสัยว่าคุณภาพ drop หรือเปล่า ตัวกระจกเลนส์ของ Zeelot เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ ไอ้ texture ที่มันแบบ mushy mushy ที่มันแบบเหมือนสีน้ำมันหน่อยนะครับ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับเลนส์เลยครับ เพราะว่าถ้าดูจากอัลบั้มก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว อย่างภาพนี้เนี่ยตอนดูหลังกล้องออกมาดูดีมากนะครับ อันนี้คือภาพที่ test lens flare นะครับ จะเห็นว่า flare บ้าคลั่งมากเลย อาจจะเป็นผลมาจากการที่ติดตัวกระจกด้วยนิดนึง แต่ว่าจริงๆเนี่ย flare ของ Apple เนี่ยก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ถ้า flare อยู่ในตอนที่เราต้องการ แปลว่ามันดี ถ้า flare อยู่ตอนที่เราไม่ต้องการแปลว่ามันไม่ดีนะครับ แค่นั้นเอง อย่างอันนี้เนี่ยจริงๆรูปนี้ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน จะมี preset ตัวหนึ่งครับใน Lightroom ชื่อ Warm Contrast ผมชอบมากเลย ใช้เยอะ ใช้บ่อยมากนะครับ คนที่ทำถามว่าผมแต่งรูปยังไงเนี่ย นี่ครับ เข้ามาที่ Warm Contrast เรียบร้อย แล้วก็ รูปนี้เนี่ยกด contrast ขึ้นนะครับ เพราะว่าพอเลนส์มี flare เข้าใช่ไหม แสงมันเข้าตรงๆหน้าเลนส์นะครับ มันจะเสีย contrast ไปเนาะ เราก็ตก contrast คือแล้วก็ Photoshop เอ้ย Lightroom เนี่ยมีฟีเจอร์ใหม่ก็คือเป็น เอ ไอ Mask นะครับ อย่างเราเลือก Mask ท้องฟ้าใช่ไหม มันจะ detect ท้องฟ้าให้เราเองเลย สะดวกมากนะครับ เอาดึงไฮไลท์ลงมันหน่อยนะครับ ดึง exposure ไปประมาณนั้น แล้วเราก็เอาความสว่างของภาพโดยรวมเนี่ยลงมาอีกนะครับ ปกติเวลาผมแต่งภาพ ProRaw เนี่ย ผมจะชอบลด clarity ลงนะครับ เพราะว่า Apple จัด clarity มาเต็มมาก สัก สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ แล้วเราเพิ่ม sharpening ขึ้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้เรียกการทำ Mouton effect เนาะ ภาพมันจะดูฟุ้งๆนะครับ texture ในภาพถ้าซูมเอาเนี่ยคือไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าถ้าดูจากภาพไกลๆเนี่ยมันจะได้อารมณ์แบบมีความฟุ้งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงใบไม้แดงใช่ไหม ผมก็จะให้มันดูแดงขึ้นกว่าเดิมนิดนึง โดยการปรับสีในแต่ละ channel นะครับ ให้มันไปทางด้าน hue ที่เป็นสีแดงเนาะ แต่ว่ารูปนี้มันย้อนแสงนะครับ ไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่หรอก ดูจากก่อนแต่งกับหลังแต่ง จริงๆ แค่นี้น่าจะพอโอเคแล้วมั้ง ศูนย์เพิ่ม texture หน่อยหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะยก tone curve ให้เป็น S curve เล็กๆหน่อยก็ นี่ครับ ยกให้เป็น S curve มันก็จะ shadow ก็จะมีเหมือนเป็นฝ้าขึ้นนะครับ มันก็จะดูดีอีกแบบเนาะ แล้วก็ขยับตัวไฮไลท์ขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับ ก็เป็น S curve บางๆนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใบนี้เนาะ แล้วก็ใบที่ถ่ายที่ทะเลสาบตรงนี้นะครับ ถ้าใบนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะ crop เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ให้อัตราส่วนมันดูยาวมากขึ้นเนาะ แล้วก็ auto ให้มันช่วยจัดการให้ แต่มันไม่จัดการให้เรื่องความตรงของระดับน้ำก็ไม่เป็นไรเนาะ ปรับเองนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ เราก็ใส่ warm contrast หน่อย detect ท้องฟ้า ลดไฮไลท์ลงนะครับ ลด exposure ลง ประมาณนี้เราก็ได้ภาพที่เหมือนแบบ high dynamic range มากๆแล้ว แล้วเราก็ลด exposure โดยรวมของภาพลงอีกนะครับ อย่างเนี่ยที่ผมเคยพูดถึงนะครับ คือ Apple มันถ่ายรูปวิวพวกเนี้ยแล้วแบบ texture มันแบบ match ไปหมดเลย ประมาณนี้นะครับ ลด clarity ลงเหมือนเดิม เพิ่ม sharpening นิดหน่อย ภาพนี้ลด shadow แล้วกันให้มันมี contrast สูงๆหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ไปนี้นะครับ ถ้าเราเอาตัว warm contrast ออกก็จะเหลือแบบนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มความแดงของใบไม้หน่อย เห็นไหม แถวนี้มันจะเริ่มแดงขึ้นแล้วนะครับ ให้ใบเขียวมันเหลือง อ่า ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยสำหรับใบนี้ผ่านไปแล้ว ภาพนี้เน้น contrast จัดๆหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็บิดให้ใบไม้ส้มมากขึ้นสักนิดนึง บิดเขียวให้ส้มเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มันก็ทำได้ดีอยู่นะเนี่ย การทำสีตัว Apple ProRaw นะครับ Adobe มีโปรไฟล์ตัว Apple iPhone แล้วนะ ใส่ vignette หน่อยนะครับ แล้วก็ภาพนี้เนี่ยเราบิดสีท้องฟ้าหน่อยดีกว่าให้มัน teal หน่อยหนึ่งโอเค ลด saturation ลงนิดนึงนะครับ เราก็ได้ท้องฟ้าแบบโคตร teal แล้ว เพิ่ม luminance หน่อย สีท้องฟ้าเป็นสี teal ครับ แล้วภาพจะดีดูดีขึ้น <laughs> สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณนี้นะครับ ภาพนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะ สีเสืออะไรก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับ ดูก่อนแต่งหลังแต่ง น่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วจริงๆถ้าผมทำเนี่ย ผมจะ copy นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ยกเว้น white balance กับ exposure นะ copy แล้วก็เอาไป paste ในรูปถัดไป แล้วก็แก้เอาเฉพาะค่าที่ต้องการนะครับ ภาพนี้คือภาพที่ผมถ่ายตอนที่อัดมุมยืนพูดกับกล้องเนาะ อ่ะ มีใบนี้โฟกัสนะครับ นี่เราก็ก๊อปมาแปะเลย ใบนี้เพิ่มสีได้เนาะปึ๊บ เพิ่มสีตรง Blue Primary นะครับ สีจัดจ้านเชียวแล้วภาพนี้เนี่ย contrast ยิ่งเยอะน่าจะดูยิ่งอลังการนะครับ โอเค แล้วก็ภาพนี้เนี่ย ใช้อัตราส่วน สี่ต่อสาม เหมือนเดิมแล้วกันนี่แหละนะครับ โอเค ภาพนี้โอเคแล้วเนาะ texture texture ยังโอเคนะครับ เนี่ย ถ้าภาพแบบเนี้ย iPhone มันทำใช้ได้นะครับ ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำให้ texture มันแย่มากนะ ดูใบไม้ดิ ใบไม้ยังแบบเป็นใหญ่ๆเส้นๆอยู่เลยนะครับ ก็นั่นแหละ นี่คืออีกหนึ่งข้อยืนยันว่ามันไม่ได้เป็นที่ตัวเลนส์กล้องนะครับ ที่ติดเข้าไป แต่มันเป็นที่ iPhone เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่คือรูปกล้องนะครับ ที่ผมถ่าย ตอนยืนพูดอยู่หน้ากล้องอะก็ก๊อปมาวางเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยคือผมจะแต่งรูปเดียวนะครับ แล้วผมก็จะก๊อปพวกโปรไฟล์หรือว่าก๊อปพวกการแต่งอะไรพวกนี้เนี่ยที่มันทำกับอีกภาพหนึ่งอะวางไปอีกภาพหนึ่งที่จะลงเป็นอัลบั้มเดียวกันนะครับ แล้วเราค่อยมาปรับแบบ fine tune เอาว่าแบบเออเราจะเอาตรงไหนมากตรงไหนน้อยในภาพนี้นะครับ อย่างภาพเนี้ยอยากจะลองใส่ S curve สักหน่อย แค่ประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับภาพนี้เห็นปะใบไม้สีจัดจ้านซะเหลือเกิน แล้วก็ใบนี้นะครับ ใบนี้ก็ flare อีกแล้วเล่นกับ flare เก่งจริงๆใบนี้ก็เพิ่ม exposure หน่อยเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ กับโทนที่เราก๊อปมาเนาะ เราก็ export ออกไปได้เลยนะครับ โอเค ใบนี้ texture กลับมายุยี่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง เราใช้วิธีลด clarity ลง มันก็จะดูดีขึ้นนิดนึง แล้วภาพเนี่ย ผมคิดไว้ตั้งแต่ถ่ายแล้วว่าต้องเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วถ้าลดไฮไลท์ลงเนี่ย มันก็จะดู cinematic มากขึ้นเนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับใบนี้ เนี่ย มันใช้ได้จริงนะเว้ย iPhone อะ ก็ไปแปะปุ๊บ crop สองต่อสาม เห็นไหม รายละเอียดยังโอเคอยู่นะครับ ตรงปลายใบ แล้วเราก็ expose ให้มันแบบค่อนข้างโอเคหน่อย ตามความชอบเราเนาะ แล้วก็เท่านี้แหละ เรียบร้อยครับใบนี้ คือมันจะนานแค่ตอนแต่งใบแรกครับ ถ้าแต่งแบบผมอะนะ แล้วพอแต่งใบแรกเสร็จเนี่ย พอได้แบบไอตัวโปรไฟล์มาแล้วอะเราก็ก๊อปแล้วเราก็วางนะครับ วางเอาวางเอาเนาะ เนี่ยมันก็จะใช้ได้แทบกับทุกใบนะครับ แล้วเราก็จะมา fine tune เองเนาะ อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงซื้อตัวโปรไฟล์หรือว่าซื้อตัว Lightroom Preset มาแล้วทำไมแบบมันยังไม่ได้เหมือนที่เจ้าของคนสร้างตัว Lightroom Preset ทำออกมานะครับ คือมันมันจริงๆอ่ะมันต้องมีการ fine tune ด้วย มันไม่ใช่แบบไม่ใช่อะไรอัตโนมัตินะครับ ที่จะแบบทำให้มันเป็นมันได้ตามที่เหมาะสมมานะครับ เราต้องมีการ fine tune อีก อย่างภาพนี้ก็โอเคขอบ drop นิดหน่อยเนาะตามสไตล์ iPhone ปกตินะครับ อันนี้ก็โคตรธรรมชาติป่าเขาเลย ภาพนี้ crop เป็นสองต่อสามนะครับ แล้วก็เพิ่ม contrast highlight shadow บวก contrast เข้าไป เข้มๆนะครับ ภาพนี้ bokeh เยอะดีนะ crop สองต่อสามนะครับ โอเค อะไรแบบนี้ ก็ภาพนี้ถ่ายด้วย Portrait Mode นะครับ ตัดขอบก็พอใช้ได้อยู่นะ อันนี้ถ่ายด้วยธรรมดาใช่ไหมอ่ะ ใบนี้หน่อยแล้วกัน ก๊อปวางเลยเห็นไหม คือ preset ครับ เราสร้างเองก็ได้ครับ ประมาณนี้เราก็จบเลย คือการที่เรามี preset เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแบบเราสามารถก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางแล้วแบบไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะ มันช่วยให้เราทำงานเสร็จได้เร็วขึ้นครับ เราสร้างของตัวเองขึ้นมา ใช่ไหมโอเค รูปนี้ติดพี่คนนี้เนาะ โอเค สิบหกต่อเก้าครับ แล้วก็แปะลงไปเลยเรียบร้อย เห็นไหม พวก clarity ที่มันดูลดน้อยเนี่ย มันจะทำให้ภาพมันดูฟุ้งๆนะครับ แต่ก็ยังดูแล้ว detail texture อะไรพวกนี้ยังดีอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็ภาพแม่น้ำใช่ไหม ก็ใส่ลงไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ หลักๆเหมือนมาเช็คคุณภาพภาพมากกว่านะครับ โหเลนส์ ultra wide ก็ตามสไตล์เลย แอบเละนิดนึง ใส่ clarity เยอะไปหน่อยเพราะว่าภาพมันฟุ้งอยู่แล้วนะครับ เราก็ขอเป็น สิบหกต่อเก้า จะได้ไม่ดูอันนี้เกินไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมบอกไอ้ long exposure ที่คุณภาพมันไม่ค่อยดีนะครับ มันเหมือนกับการเอาวิดีโอมาซ้อนๆกันอะ แล้วมันก็เลยแบบ โอเค มันได้เอฟเฟกต์ long exposure ที่มันค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่าดูคุณภาพภาพดิ กี่ล้านพิกเซลเนี่ย สาม สอง หก เจ็ดล้านพิกเซลนะครับ ประมาณ เจ็ด หก เจ็ดล้านพิกเซลอะ เดียวเอง แต่ว่าที่สำคัญคือสภาพมันแบบดูไม่ได้ เอาลง Facebook ได้อย่างเดียวนะครับ โอเค นี้ก็ เอช อี ไอ ซี เนาะ คือ เอช อี ไอ ซี อ่ะ มันจะเละกว่าถ่ายเป็น ProRaw อีก แต่ ProRaw ก็เละครับ นั่นแหละ นี่คือภาพทั้งหมดของทริปชิชิบุจาก iPhone เนาะ ก็มีทั้งภาพที่ดูได้ค่อนข้างโอเค ภาพที่แบบผมถ่ายมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ภาพภาพที่แบบก็พอก็ถือว่าได้อยู่ในมาตรฐานนะแบบภาพเนี้ยผมชอบนะครับ ภาพเนี้ยชอบ แต่คนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ รสนิยมแปลกๆเหมือนกัน ไม่รู้ครับ อย่างภาพพวกเนี้ย เออ ผม ผมถือว่าผมโอเคนะ ภาพนี้ไม่ค่อย อย่างภาพเนี่ย ผมก็ถือว่าผมโอเคนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็นั่นแหละ วันเนี้ยไม่เหมือนมาถ่ายแต่งให้ดูนะครับ ก็ใครตักตวงอะไรไปได้ก็ตักตวงไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับ วันนี้ผมแทนจาก Rule Of TAN's ครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ